จากนั้นเนี่ยท่านนายกก็ได้เดินทางไปติดตามในเรื่องของด่านศุลกากรเบตงด้วยค่ะ จากนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปติดตามการดำเนินงานของด่านศุลกากรเบตงจังหวัดยะลา มีการสั่งการให้เร่งแก้ไขปัญหาช่องทางเดินรถรองรับจำนวนรถและก็การเดินทางของนักท่องเที่ยวค่ะ ที่ด่านศุลกากรเบตงนะคะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากสวนไม้ดอกไม้เมืองหนาวประมาณ 28 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากสวนเมืองบุปผาเนี่ย28 กิโลเมตร นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะเนี่ยได้ไปติดตามการดำเนินงานของด่านศุลกากรเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยมีนายธรรมธรเกตแก้วผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร รักษาราชการแทนนายด่านศุลกากรเบตง และก็เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากรรักษาราชการแทนนายด่านศุลกากรเบตงบอกค่ะว่า ดุลการค้าระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยถือว่าไทยได้ดุลการค้าที่มีชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาจำนวนมากในช่วงของเดือนมกราคม 2567 โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลแล้วก็วันหยุดทำให้เกิดปัญหาช่องทางจราจรฝั่งขาเข้าค่ะ ซึ่งก็มีขนาดเล็กแล้วก็แคบไม่สามารถให้รถยนต์บรรทุกสินค้าแล้วก็รถยนต์โดยสารขนาดใหญ่เนี่ยขับผ่านไปได้ รวมทั้งที่จอดรถแล้วก็พื้นที่ให้บริการไม่เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากด้วย ก็เลยอยากเสนอให้มีการพัฒนาค่ะ ประกอบไปด้วยอันแรกค่ะ อยากให้พัฒนาก็คือขยายพื้นที่ช่องจราจร2 ถึง 4 ช่องจราจรสำหรับการผ่านเข้ามาของรถบรรทุกสินค้า และก็รถโดยสารขนาดใหญ่ พร้อมปรับปรุงพื้นที่เพื่อติดตั้งเครื่องชั่งยนต์บรรทุกสินค้าขาเข้าด้วยค่ะ
อย่างที่สองค่ะ การจัดสร้างลานจอดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถยนต์บรรทุก และก็รถยนต์โดยสารขนาดใหญ่หรือว่ารถบัสเนี่ยนะเพื่อจอดพักสำหรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ผู้มาติดต่อราชการ สร้างห้องน้ำสำหรับบริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้มาติดต่อราชการค่ะ สามก็คือทางจังหวัดยะลา มีข้อสั่งการให้ดำเนินแผนการพัฒนาด่านศุลกากรเบตง โดยให้สำนักงานโยธาธิการจังหวัด แล้วก็ผังเมืองยะลาดำเนินการออกแบบเพื่อย้ายด่านศุลกากรเบตงนี่นะ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตในอนาคตค่ะ ภายหลังการรับฟังบรรยายสรุป แล้วก็ข้อเสนอแนะเนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มอบนโยบายว่าอำเภอเบตงเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีความสำคัญ รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงในภูมิภาค ในเรื่องของการค้าชายแดน การลงทุน แล้วก็การท่องเที่ยว ส่วนโครงการที่เสนอมาค่ะ ก็ขอให้กรมศุลกากร สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กรมโยธาธิการ แล้วก็ผังเมือง แล้วก็จังหวัดยะลาเนี่ยนะ พิจารณาจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ความเหมาะสมในการดำเนินโครงการ รวมถึงกำหนดแผนงานและก็งบประมาณที่ชัดเจน เพื่อจะเป็นการผลักดันการพัฒนาต่อไปค่ะ แล้วก็ขอให้ความร่วมกันก็คือเร่งพิจารณาแผนระยะสั้น เพื่อแก้ไขปัญหาความแออัด แล้วก็ล่าช้าในพิธีการตรวจคนเข้าเมือง รวมทั้งพิธีการศุลกากร การขนส่งสินค้าข้ามแดน รวมทั้งผลักดันให้เกิดศูนย์ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
เพื่อให้การบริการเนี่ยมีความรวดเร็วมีประสิทธิภาพ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขยายความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยและก็มาเลเซีย รวมทั้งพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดยะลาต่อไปค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ยังย้ำอีกนะคะว่าความสงบเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจในอำเภอเบตงเนี่ยดีขึ้น ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เป็นตัวขัดขวางความเจริญ รวมถึงความไม่สะดวกต่างๆ ทั้งนี้เนี่ยก็ขอให้เร่งรัดดำเนินการยกเว้นรายการของคนต่างด้าวซึ่งเดินทางเข้าในหรือว่าออกไปในนอกราชอาณาจักรแบบตม.6 โดยกำชับให้กระทรวงการต่างประเทศนะคะเร่งนำเรื่องให้ครม.พิจารณาส่วนเรื่องของการแก้ไขผังเมืองเป็นเรื่องระยะยาวค่ะก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาปรับผังเมืองใหม่ทั้งหมดให้เหมาะสมกับความเจริญในปัจจุบันต่อไปแล้วก็ให้เร่งขยายพื้นที่บริเวณด่านเข้าออกศุลกากรให้มีช่องจราจรและก็ลานจอดรถเนี่ยให้มากขึ้นตลอดจนเร่งดำเนินการขยายถนนเส้น
ค่ะ
C10 ระยะทางราว110 กิโลเมตรที่วิ่งตรงจากตัวเมืองยะลาตรงไปยังเบตงโดยทางมดนี้เนี่ยให้บูรณาการแผนให้แล้วเสร็จภายใน2 ปีค่ะนี่ท่านนายกย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการใช่เพราะว่า
แคบใช่ไหม เพราะว่าแน่นอนว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวหนนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ
อืม ค่ะ
เดินทางกันไปแน่นอนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นปัตตานีแล้วก็ยะลาอย่างโดยเบตงเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่สำคัญมากๆที่ว่าท่องเที่ยวต่างชาติอย่างมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยนะเขาชอบไปกันมากๆเลยน้องด้าช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศว่าอ๋อ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ เป็นแสงสี
ถูกต้องแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็รับปากแล้วว่าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนที่มันมีการคับแคบใช่ไหมเหมือนช่องทางจราจร
ใช่ อืม อืม อืมช่องทางจราจรขับแคพื้นที่จอดรถน้อยนะคะก็จะแก้ไขเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะไม่ต้องห่วงนะคะและนี่